โย่สวัสดีนักเรียนวันนี้อยู่กับครูฟอร์ดครูเลยบอกเลยว่าครูไม่มีใครกอดเพราะว่าครูโสดมานานโสดจนมันหายใจไม่ออกบอกตรงๆครูอยากจะหาใครสักคนมากอดเพราะว่าครูเริ่มหายใจไม่ออกเพราะว่าครูหายใจไม่ออก
โอ้ยครู
เออ
ผมว่าพอเถอะว่ะครู
ใช่ครับที่ครูหายใจไม่ออกเนี่ยก็เพราะว่าครูร้องแรปนี่ไง
นั่นเขาเรียกว่าร้องแรปเหรอคะ
อ้าวนักเรียนดูยายลี่บุลลี่ครู
เออเปล่าเปล่านะคะครู หนูไม่ได้บูลลี่ครูสักหน่อย หนูก็แค่ไม่เคยเห็นใครร้องแรปแบบนั้นนะคะ
นี่เขาเรียกว่าสไตล์ร้องแรปแบบใหม่อย่างพวกเธอยังเข้าไม่ถึงแรปขั้นสูงแบบครูไงเข้าใจไหม
ว่าแต่ครูแล้วอีกช่องนึงมันของใครอะที่ไม่พร้อมใช้งานนะครู
อ๋อเป็นของนักเรียนใหม่อ่ะเขาเพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้วันแรก
ฮะมีนักเรียนใหม่เข้ามาได้ด้วยเหรอครู
เอาถึงจะเรียนออนไลน์ก็รับนักเรียนใหม่ได้แต่คนเนี้ยเป็นหลานครูเองแหละ
นั่นครูใช้เส้นแน่เลยใช่ไหม
เอ้ยจะบ้าเลยหรอกไม่ได้ใช้ทรงใช้เส้นอะไรทั้งนั้นแหละก็เข้ามาปกตินี่แหละ
ดีจังเลยค่ะ เรียน3คนมาเป็นปีแล้วว่า มีคนมาเพิ่มอ่ะก็คงจะดีหน่อย
ไม่ต้องย้ำได้ไหมไอ้คำว่า3คนเนี่ยก็นักเรียนคนอื่นห้องเราอ่ะมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตไงเขาก็เลยต้องเอาเป็นใบงานการบ้านไปทำแทนแต่พวกเธออ่ะมีก็ต้องเรียนเข้าใจไหม
โอ้ยรู้งี้บอกไม่มีดีกว่าเออว่ะ
ไอ้เดี๋ยว
นี่แล้วว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่คุยอะไรพวกเราเลยอะครูไม่เปิดกล้องด้วย
เอาเธอก็ดูดิเห็นไหมมันเขียนว่าไม่พร้อมใช้งานก็แสดงว่าเป็นอะไรไม่รู้อะมั้ง
อ้าวแล้วแบบนี้จะเข้ามาทำไมวะเนี่ย
เออมันดูรกจอไงไม่รู้อะครูเอาออกห้องได้ไหม
โอ้ยไม่ต้องมาลกอะไรทั้งนั้นแหละจะเริ่มเรียนกันแล้วพร้อมหรือยัง
หนูไปเปลี่ยนผ้าอนามัยแป๊บนะคะ
โอ้ยจะบอกทำไมงั้นก็รีบไปเปลี่ยนสิ
หนังมาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปโอนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะฮะถ้าใครดูใน YouTube ก็กดติดตามกดกระดิ่งใครดูในแฟนเพจก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปดูหนังกันกดไลค์ยังอ่ะกดดิ
ตำนานอสรพิษกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับทุกคนตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนจนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนี้สามารถมาเป็นเจ้าของ skin ปืนสุดโหดสุดเท่สุดสวยนี้กันได้แล้วนะฮะในตู้ EVO MP40 กันได้เลยบอกเลยว่า 8 ทีการันตีได้แน่นอนเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกแล้วนะฮะทุกคนสำหรับ Free Fire Max ทั้งระบบ Android และก็ iOS ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนนี้เป็นต้นไปเตรียมสัมผัสประสบการณ์เอาตัวรอดแบบจัดเต็มพร้อมกับสัมผัสความพิเศษที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมทุกคนสามารถเข้ามาหน้าเว็บหลักของ Free Fire Max เพื่อลงทะเบียนล่วงหน้าหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับทุกคนครับเห็นไหมเราจะได้ของฟรีกันด้วยนะรีบมาลงทะเบียนกันนะครับทุกคนครับโอ้ยได้พักเที่ยงสักที โอ้ย อ้ายบรรยากาศดีแบบนี้มันต้องจัดสักซิงเกิลหนึ่งดีใจในยุคโควิดโรงเรียนปิดได้เล่น Free Fire ตอนเช้าเนี่ยนอนตื่นสายตอนเช้าจะนอนตื่นสายครูออนไลน์สบายใจอ่ะ
เออ
คือ ฉันออกกำลังกายเล่นน่ะ
อ๋อ เออ โอเค
เออ แล้วว่าแต่เธอเป็นใครกันนะ ไม่ได้อยู่แถวนี้นี่
คือฉันเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่บ้านหลังแดงเนี่ย
อ๋อบ้านตรงข้ามนี้เหรอ
อืม ใช่ ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะ อยู่บ้านตรงข้ามกันแล้วอะ
อ๋ออ๋ออืมแล้วยายไม่อยู่คนเดียวเหรอ
เปล่ามาอยู่กับแม่อะแต่ตอนนี้แม่ฉันไปทำงาน
เออแล้วไม่ยืนทำอะไรแถวนี้อะ
อ๋อ คือพอดีฉันหาสัญญาณนะดิ ทำไมสัญญาณมือถือไม่ค่อยมีเลยอะแถวนี้สัญญาณไม่ค่อยดีแบบนี้อยู่แล้วเหรอ
อ๋อแถวนี้มีเสาสัญญาณแค่ซิม nnext อะถ้าเป็นซิมค่ายอื่นอะใช้ไม่ได้หรอกที่เนี่ย
อ๋อ แบบนี้นี่เองถึงว่า งั้นแสดงว่าถ้าฉันอยากเล่นเน็ตได้อะฉันก็ต้องไปหาซื้อซิม nnext ใช่ไหมเนี่ย
อืมเอ้ยลืมแนะนำตัวเลยอะฉันชื่อว่ายาโตะนะแล้วเธออะ
อืม เรียกฉันว่ามิชาก็แล้วกัน
มิชางั้นเหรอ
อืม ฉันชื่อมิชา
เออ อายุเท่าไหร่แล้วอะ
17อ่ะ
เอองั้นก็เท่ากันเลยอะดิ
อืม งั้นก็เป็นเพื่อนกันนะ ฝากตัวด้วยนะ
เออ ได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรก็ มาเรียกฉันได้ตลอดเลยนะฉันอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวอ่ะพ่อแม่อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนแล้วกันนะ
อืมไว้เจอกัน
อืม
เฮีย ใครวะเนี่ยไอ้ล็อกเห็น มันต้องอึ้งแน่เฮ้ยโคตรน่ารักเลยว่ะ
อืม พี่ล็อก
<coughs> โอเคโอเค
พี่ล็อกค่ะ
พอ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  วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
หืมพอแล้วเหรอ
พอแล้วจ้ะเดี๋ยวพี่ต้องเรียนออนไลน์อีกเนี่ยพักเที่ยงก็เหลือไม่กี่นาทีแล้วเดี๋ยวครูจะด่าเอา
หืมก็ได้ แต่ถ้าเกิดวันนี้พี่ล็อกเรียนออนไลน์เสร็จอะหนูมาหาพี่นะ
เฮ้ยเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้ว โอเคโอเครีบๆมากัน
จ้า
เอาไอ้โตแกมาหาฉันทำไมวะเนี่ยโควิดนะเว้ย
อืมทำเป็นพูด
เอองั้นฉันไปเลยนะคะพี่ล็อก
จ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นกลับมานะ
อย่าลืมซื้อมาด้วยอ่ะให้เกียรติไปซื้อ
เฮ้ยขนาดโควิดนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรน้องเขาปวดขาฉันรับนวดขาเว้ย
เออฉันจะเชื่อแล้วกัน
นี่ว่าแต่เขาก็บอกให้เรียนออนไลน์ให้อยู่แต่บ้านแกมาหาฉันทำไมเนี่ยฉันกลัวโควิดจากแกนะเนี่ยแมสก็ไม่ใส่อีก
ที่แกยังเอาผู้หญิงมาบ้านวันแล้วไม่รู้กี่คนได้เลยยังไม่กลัวแต่พอฉันมาหาดันกลัวเนี่ยนะ
เออเออเออไม่ต้องพูดเรื่องนั้นได้ไหมว่าแต่ทำไมอ่ะมีอะไรอีกเดี๋ยวก็ต้องเข้าเรียนแล้วไม่ใช่เหรอวะก็เจอกันในห้องเรียนก็ได้นี่
เออใช่ว่ะใกล้จะเข้าเรียนแล้วงั้นแกเดี๋ยวค่อยไปเรียนที่บ้านฉันเลย
อ่ะ ให้ฉันไปบ้านแกเหรอ
เออมีของดีให้ดูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยของดีอะไรวะอย่าบอกนะจ้างสาวมาไว้ให้ฉันอะ
จ้างบ้าเลยอ่ะพอดีมีสาวที่ไหนไม่รู้เว้ยย้ายมาใหม่อยู่หน้าบ้านฉันเลยอ่ะโคตรขาวน่ารักสุดๆ
โอ้ยไอ้แค่ผู้หญิงขาวๆน่ารักน่ารักอะฉันผ่านมาเยอะฉันไม่ไปหรอก
เฮ้ยคนนี้น่ารักจริงนะเว้ย
แล้วแกจะให้ฉันไปดูทำไมอะน่ารักเดี๋ยวฉันแย่งแกจีบนะเว้ย
ไม่ฉันจะให้แกไปดูเฉยๆว่าคนนี้แหละจะเป็นอนาคตแฟนฉัน
อืมเขาจะชอบแกไหมถ้าเขาสวยอะ
เอาไอ้นี่ปากหมายอะไปนะบอกให้ไปก็ไปดิ
ไปก็ได้วะเลี้ยงหมูกระทะด้วยเรียนเสร็จอะ
เออไม่เอาอยากกินกุ้งเผา
เอา
นั่นไงนั่นไงยืนอยู่นั่นไงแกเห็นไหม
โอ้โห สุดยอดเลยว่ะสวยจริงว่ะคนเนี้ยเชี่ยไอโตะขอนะเว้ย
ขอบ้านแกดิบอกแล้วไงว่าให้แค่มาดูว่าคนนี้แหละอนาคตจะเป็นแฟนฉัน
แกจะบ้าเหรอฮะให้ฉันมาดูเฉยๆได้นะ
ก็เออดีวะก็เดี๋ยวอนาคตถ้าเธอมาเป็นแฟนฉันได้ไหมเธอก็ต้องมาเป็นเพื่อนกับแกไงแกก็ต้องทำความรู้จักไว้สักบ้าง
โอ้ยทำไมฉันไม่เจอก่อนแกวะเฮ้ยทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยมีสาวมาอยู่หน้าบ้านสวยซะขนาดนี้
ตอนเนี้ยเขายังเป็นแค่สาวหน้าบ้านนะเว้ยแต่ต่อไปอ่ะเขาจะเป็นสาวในใจฉัน
<laughs> นี่แล้วว่าแต่แกได้คุยกับเขาบ้างหรือยังอะ
ฮะระดับฉันอ่ะก็ต้องคุยแล้วดิวะทำความรู้จักกันแล้วเว้ย
สุดยอดไอ้เพื่อนรัก <laughs> ว่าแต่ได้แอบดูนมยัง
ดูนมอะไรกันหรอ
เออ หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงว่าเพื่อนของฉันมัน
<laughs> คือฉันชอบดูนมอ่ะ นม ตามะลิ
หึแต่ฉันชอบกินนะมันหวานดี
เออฉันพูดผิดฉันชอบกินไม่ได้ชอบดู
อ๋อก็นั่นดิจะดูไปทำไมอะเนาะ
<laughs> เออหวัดดีฉันเป็นเพื่อนกับยาโตะนะชื่อล็อกครับ
อืมพอดีฉันจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตอะแต่ฉันไม่รู้ว่าร้านขายซิม nnext อยู่ตรงไหนอะก็เลยจะถามหน่อย
อ๋อเธอเดินออกไปจากหมู่บ้านใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวามันจะมีร้านสีแดงอยู่ตรงนั้นน่ะซื้อที่ร้านนั้นได้เลย
อ๋อโอเคขอบใจมากนะเดี๋ยวฉันต้องรีบไปซื้อก่อนอะพอดีต้องใช้อินเทอร์เน็ตด่วนเลยอะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ <laughs> เกือบตาย
ไม่อยากเข้าใกล้เลยว่ะโคตรน่ารักเลย
เออว่ะยิ่งใกล้ยิ่งสวยอ่ะ ไอ้ยาโตะ นั่นมัน
มิชา มิยาบิงั้นเหรอ
นี่พวกนายสองคนก็เรียนโรงเรียนนี้อยู่ห้องเดียวกันด้วยเหรอเนี่ย เอ้า ทำไมเด็กใหม่ถึงรู้จักล็อกกับยาโตะด้วยอ่ะ
เออนั่นดิครูยังไม่รู้จักเธอเลยนะเนี่ยเอาละเอาละเอางี้เอางี้ให้ทุกคนน่ะแนะนำตัวชื่อตัวเองให้เพื่อนใหม่ได้รู้จักหน่อยแล้วกันนะเอาเริ่มที่ไอ้ล็อกกันเลยไป
เราชื่อว่าล็อกยานคนเอสนะ
นามสกุลแปลกจังเลยนะ
อย่าไปผวนนามสกุลเรานะมันจะไม่ค่อยดีอ่ะ
หึ ผวนนามสกุล ยานคนเอส
อ้ายบอกว่าไม่ต้องผวน
โอ้ยว่างๆอ่ะไปเปลี่ยนนามสกุลได้ล็อก
ใช่ ลี่รับไม่ได้
ครับครูฟอร์ดฟองฟอร์ด
เอายาโตะแนะนำตัว
เราชื่อยาโตะอินิโมโตะนะ
เราขอเรียกยาโตะแล้วกันนะ นามสกุลเรียกไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อืม เรียกว่ายาโตะก็พอหรือว่า สั้นๆกว่านั้นก็มีนะ
หึอะไรเหรอ
ที่รักไง
เอ้ย
เอ้ย เฮ้ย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 ไอ้ยาโตะมิได้เลยนะแกเนี่ยเห็นเด็กใหม่ไม่ได้เลยนะ
ผมหยอกเด็กใหม่เล่นนะครู
หลายนะเนี่ยเอาลี่นำตัวคนสุดท้ายละ
หวัดดี ลี่จะไม่บอกนะ เอ้าไม่บอกแล้วฉันจะรู้ไหมเล่า
เอา
ไม่
เอา
ฉันชื่อว่าลี่จะไม่บอก บอกกันหน่อยดิ จะได้สนิทอ่ะ
เอางง
คือลี่จะไม่บอกไง ฉันทำอะไรผิดอ่ะ เกลียดฉันแล้วเหรอ เธอไม่ใช่ฉันชื่อว่าลี่จะไม่บอกอ่ะ
เอางงนี่
บอกฉันหน่อยดิ ฉันก็อยากรู้นะ โอ๊ย ลี่จะไม่บอก คือชื่อของฉัน บอกหน่อยก็ไม่ได้ พอ
นี่เด็กใหม่ คือไอ้ผู้หญิงผมสั้นเนี่ยเขาชื่อลี่นามสกุลจะไม่บอก
อ๋อ ขอโทษที
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่โบลิ่งกินแต่ของดีๆกินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจกินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบโบลิ่งบอกมาเอาอะไรมึงไหนที่เราโบลิ่งเอาใจ